อุ้ย เชี่ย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  อุ้ย
สองสี่นี่เนี่ยสองสี่สองห้าเด้ง
เอาไอ้มอสไปไหนแล้วไอ้มอสอ่ะ
รอบมันไหลไหมพี่คันนี้
มอสรถหายเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าปลายอะปลายมันไหลเร็วเลยแต่ว่า
มันไหลจัดอะแต่แบบว่า
มันเหลือแค่เลี้ยวเว้ย ไอ
ต้องลองคันอื่นอะ
ซีแปดเรายังอยู่ปะครับพี่
อยู่ไฟเขียว
ไม่ไม่ ซี แปด เอาเอาที่เอาที่แต่งอะ
อ๋อคือหมายถึงว่าให้เอาเงินห้าล้านไป พี่นุ๊กคือหมายถึงเอาเงินห้าล้านไปให้น้อง
รถอยู่กับตะวัน รถอยู่กับพี่ตะวัน
พี่ตะวันเนี่ย พี่ตะวันอยู่เปล่าพี่ตอนนี้ ขอขอยืมรถพี่แลนด์หน่อยครับพี่
ผมเติมน้ำมันไปพี่ เฮ้ย พี่แบบแล้วพี่ว่ามันต้องโตต้องแต่งโหลดอะพี่
แต่งแต่งแต่ง
โอเคพี่
ละห้ากล่องให้มัน
พี่บ้านนี้ขอเบอร์หน่อยพี่
เราห้าคน
พี่มีเบอร์ไปแล้วนี่ หรือเปล่า
อ๋อมีแล้วพี่โอเคพี่
มึงมีแล้วนี่มึงขอกูที่เลเวลนี่
โอ้ย โดนเด โดนหมดอะโดนทุกคันอะ คอมแรงบวกแต่งเต็มอะ ดูทะเบียนด้วยครับ บี ดับเบิลยู ไอ หนึ่งสองสามอะ ลอง พี่แวนพี่สปอยเลอร์ไหนดีสุดอะพี่
เออ
ผมแต่งโลไอ้มันเขียนว่า low spoiler มา
อาร์มสองอ๋อไม่รู้เลยว่ะอาร์มสองอ่ะอาร์มสองก็หาเองอ่ะไปกูไม่กูไม่เคยหาเหมือนกันอาร์มสอง กูไม่เคยหา
ไม่พี่ผม
อะไร
จกแคปห้าหกเม็ดเนี่ยได้แต่เอว่ะ
จะร้องอะไรอ่ะแล้วจะร้องอะไร
แล้วบีผมจะให้ยังไงวะเนี่ยต้องไปหารับซื้อปะเนี่ยพี่
เฮ้ยเออเร็วแล้วง่ายขึ้นว่ะ
ก็จบไปได้ดีจบกันเรื่อยๆน้องยังไม่วันเสาร์เลยมีเวลาจบตั้งเยอะแยะ
เฮ้ยเออมันดีขึ้นว่ะ
ตรงแม่งโคตรกุยเลยงอมเต็ก รับซื้อรถอย่างนี้มัน
งอมเลยนะ
เออ
มันถูกมันถูกกว่าเอาไปแต่งเองเหรอพี่
เฮ้ยดูเลี้ยวดิเฮียโคตรโกงเลย
งอมแล้วงอมเต่ง
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนขึ้นเยอะอะ
งอมเต็ก
กูดูเลี้ยวดิเฮียโคตรโกงอะ โอ้โหไอ้เฮียโคตรโคตรเฟี้ยวอะ โอ้โหพี่แวนผมไปแต่งแต่งโหลดมาเลี้ยวอย่างโกงอะ ผมไม่เคยขับ
เออ
ซี แปด ว่ะ
ต้องลองต้องลองเทียบดู ถ้าสมมติ อาร์ สามสองมันดีกว่า ซี แปด
เพราะเขาเปลี่ยน
แต่แล้วเขาแจก ซี แปด ทำไมวะคันเดียว
เขาเปลี่ยน handling มาใหม่พี่นายกอ่ะ ผมเลยมาลองไว้พี่
อ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ที่แลนด์ชมพูมาหาสิ
มีคนมาหาพี่นุกหรือเปล่า
ตลาดคาสิโนน่ะที่พี่อยู่
มาหาพี่สนุกหรือเปล่าครับ
งั้นเธอมาหาฉัน
มามาพี่เฟ่ครับมาพี่เฟ่เนี่ยครับ
เอานี่ไงพี่เป้อยู่นี่
ได
ว่าไงบร
้ โอเคงั้นเธอมาหาฉันฉัน
ผมไปแต่งมาใหม่ละ เลี้ยวโคตรเลี้ยวโคตรจวดอ่ะอันน่ะ
รอ
ใช่เหรอ
ผมพี่ร้องผมให้พี่ร้อง
อ่ะ
ไม่ที่พี่นุกขอร้านนึงจะไปเอาอันนี้ไปแต่งเหรอ
อ่ะ
ถูกครับถ้าซินให้พวกพี่ก็จะ
หนูให้ไปแล้วตั้งสองพันกว่าบาท
ชีวิตดีขึ้น ฮะ
ก็มันส่งทีละหนึ่งอะ
นุก อ่ะ โอเคไปเถอะ
นี่ผมใส่แล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ใส่อ่ะไม่รู้ต้องใส่ไหนอ่ะ
เอาแบบเลี้ยวแบบว่าหัก ไป
มันจวดมันจวดกว่าเดิมเยอะอะ
พวกมันเลี้ยวพิวนะเว้ยถ้าถ้ามันเลี้ยวอย่างเงี้ย เออเชื่อต้องเล่นในเมืองว่ะ
กะดีๆคือผมเลี้ยวไม่ต้องเบรกแล้วอะ
เวลาแบบ จิ๊บ ยังไม่ต้องเบรกสองร้อยไหวเหรอ
ไหว ไหวเลย
ใช่หรอ
เอ๊ะน้ำผึ้งน่าจะมาแล้วหลังลี
เออว่ะ ผมต้องโอ้แต่ว่าวงก็กว้างหน่อย
ไหวเลยอะ คือคือพี่ถ้าถ้าหักศอกอะคือแบบตัดขวาแล้วซ้ายได้เลยอะ
เฮียต้องเบรก สองโอเคเราลองไป เออว่ะได้นะเนี่ย
พี่พี่อนหน่อยผมไปแต่งโหลดมาพี่อนลองไปลองให้ไปแต่งโหลดผมเลยไปแต่งเพราะตอนนี้ผมไม่ได้แต่ง
ที่มึงแต่งสามสองครบทั้งแก๊งเลยมั้ยเนี่ย
คนเดียวอยู่ผมคนเดียวพี่ คนที่เหลือ น้องมันยังติดหนี้เลยพี่
อ๋ออ่าอันนี้ใช้เงินส่วนตัวแต่งเลยอะนะ
ใช่
เชี่ย เสียไป โอ้โห เพราะว่าพี่จะไปเอามือดีมาอีกคนแล้วนะไป
ใครเว้ย ไอ้หนุ่มเหรอพี่โล
ฮีโร่ ฮีโร่
พี่โลจะมาเหรอ
เออมันจะมาละชีไปซื้อตัวมา
เออคิดแล้วอยากเจอแย่
มีแล้วก็สบายใจ
ไม่แต่อย่างพี่ไม้น้อยเหรอ ไม่ค่อยถือไม้กันเลย
น้อยน้อย น้อยน้อยไปไม้มันขึ้นในที่ยากอะเด็ก
อ๋อพวกผมขึ้นตั๋วนี่หว่า
เออพวกพี่มาขึ้นกล่องอะเด็ก
กล่อง
ขึ้นกล่องยาก
กล่องใช้เท่าไหร่พี่สามสิบป่ะ
สามสิบพวกพี่เลยขึ้นปากมาเยอะก่อนไง
โอ้ย เนี่ยผมรอสี่แปดพี่อยู่แล้วน่ะแก๊งพี่น่ะ
เนี่ยพี่รออยู่กันพี่ตะวันครับเออซีแปดไปยังพี่
พี่มาพี่เรียกผมนะอ่ะเอาไงพี่
อ๋อ ล่าสุดติดติดคุกอยู่วะไป
โอเคพี่ได้พี่
โอเค เอาไม่เป็นไร
โอ้โหชอบการเลี้ยวแม่งว่ะแม่งแปลกขึ้นแม่งเปลี่ยนเลยอะ เดี๋ยวลองเลี้ยวสองห้าดิ อุ้ยแค่ผ่อนนะเว้ย ผมไม่บัดเลยว่ะสองเจ็ดแตะเบรกทีแตะเบรกทีเดียวอะ สองยี่คือเลี้ยวเลี้ยวชิวๆเลยอะ พี่แอนพี่มีแบบว่าคาดเดาไหมว่าสปอยเลอร์ไหนมันจะดี เนี่ยผมลองแบบลองขับแบบ ว่าทางตรงบูทเต็มบบเลย ผมบูทไม่ติดเลยวะ อุ้ยสามสามสาม บูทสามร้อยสามสิบน้ำไม่แตก บูทอีกทีขอให้ไม่ติดดิ โอ้โหไม่ติด ไม่ติดสักเนินเลยโอ้ กูแต่ปล่อยไหลเนินไม่ก็สองแปดแล้วน่ะ จวดอยู่แล้วเนี่ย อ่ะซ่อมแล้วกลับแลนด์เดี๋ยว อืมเดี๋ยว ต้องเบรกมันต้องเบรกแน่นๆเออแม่นแม่นว่ะ ไม่มีความเร็วตกเลยเออ อุ้ยสามสามร้อยสี่สิบ อุ้ย มันน้ำไม่แตก โกงแล้วเนี่ยโกงแล้ว อุ้ย เฮ้ยรถไม่บัดด้วย โอ้ย เออว่ะ อันนี้รถว่ะ เออ engine รถว่ะ อุ้ย เชี่ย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  อุ้ย ว่าไงพี่มาร์ค ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่มาร์คผมไม่ได้ยินนะพี่ ฮัลโหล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  ฮัลโหล พี่แวนพี่แวน
เอาไง
อ่าสองบูทได้สี่ร้อยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้เฮีย เงินฟรีได้ไปเขาปรับคืนแล้ว ถ้าบูบูบูสี่ร้อยมีมาน้ำแตกปะ
มีแตกแตกสามร้อยสี่สิบคือแตก สามร้อยยี่สิบไม่แตก
ฮะ อะไรสี่แปดสามร้อยสิบก็แตกแล้วไอ้เฮีย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงพี่มาร์ค
ใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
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 สี่แปดสามร้อยสิบ
แต่แต่ แต่เมื่อกี้สามร้อยยี่ผมไม่ได้สังเกตถ้าสั่งไอ้สามร้อยมันคือจะไม่ขึ้นหม้อน้ำแตกพี่แต่เกาะรถเอ engine มันจะลด แต่คือสามร้อยยี่เมื่อกี้เหมือนน่าจะไม่ลด แต่สามร้อยสี่อ่ะคือลด ใช่ปะแชทไม่ชัวร์แต่นี้ผมไม่ชัวร์พี่เดี๋ยวผมต้องลองอีกทีหลังรี อ่ะ